ดวงชาวราศีพฤษภ ดวงแปลกงูไม่ยอม ใครมายุ่งกับคุณ โดนแน่ เขาหวงมาก ชาวราศีพฤษภ เจอมากๆอย่างนี้อาจจะขึ้นคานได้ นะขึ้นคานได้ นะครับ เพราะว่าปัญหาต่างๆมันเข้ามา เขาไม่ยอมไง งูนี่เปรียบเหมือนเพศตรงข้าม เปรียบเหมือน วิญญาณต่างๆที่ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติ เขาหวงคุณนะครับ ไม่ให้ใครมายุ่ง ด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งความร่ำรวย ความเฮงความรวย ความประสบความสำเร็จ แต่ว่า ถ้าท่านไปทำผิดแผกแหวกแนวทำให้เขาโกรธ เขาก็ไม่ยอม เขาไม่ให้คุณรวย นะครับผม แต่ถ้าคุณทำตามแบบแผนประเพณีบอกได้เลยว่าสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีดดาบปักลงมาเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว เดอะสตาร์ส่องแสงมนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จจะมีโอกาสทองโอกาสบารมีวาสนา เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่าน รวยรวยต่อแต่นี้ไป จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา แต่ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวระวังให้ดีจะพังพินาศ เพราะว่าชาวราศีพฤษภมีอะไรที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด บางครั้งบางคราวชาวราศีพฤษภยังสับสนงงงวยในตัวเอง เพราะว่าปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นับกระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่ง The World กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสว่างนะครับส่องแสงมาสู่ดวงชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเวลามืดแล้วให้รีบเข้าบ้าน ปัญหาต่างๆเข้ามาตอนเวลาค่ำคืน เวลาท่องเที่ยวในทะเลถ้ามืดให้รีบหลบหลีกออกมา เพราะพลังต่างๆมันเป็นพลังมนต์ต่างๆ ให้ท่านหลบหลีกออกมา ให้ท่านมีความสุขเมื่อถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาเท่านั้น ถึงเวลาหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค ตกตำแหน่งสามถ้วยเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนะครับเรื่องราวต่างๆที่ส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายหัวใจของท่านมันว้าวุ่นนอนไม่หลับเพราะว่าเงินล้านจะหล่นลงมาถ้าท่านทำตามแบบแผนที่นางต้องการ นางในที่นี้ก็คืองูเห่านั่นเอง นะผมที่ตามติดตัวท่านอยู่นะผมมีการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาโชคชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาเกิดจะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสนสนมาดังใจหมายนะครับประสบความสำเร็จราบรื่นแช่มชื่นนะครับผมเรื่องราวต่างๆนำพาซึ่งข่าวร้ายจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับศัตรูของท่าน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังมีคนเข้ามาจีบยังเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ใครเข้ามายุ่งมันเกิดข่าวเคราะห์ของเขานะครับผม ที่เขามาดีก็จะได้ดีนะเคราะห์ดีไปแต่ก็เขามาร้ายเขาจะโดนอย่างหนักเพราะว่างูเขาไม่ยอม นะคู่ครองของท่านอดีตชาติเขาไม่ยอมเขาจะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใดในชะตาชีวิตโอกาสทองโอกาสดีโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา เทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่มีดดาบปักเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายเกิดความเย้ายวน sex appeal ดึงดูดพลังเซ็กซี่เย้ายวนเกิดขึ้นเกี่ยวกับมนต์จันทราเกี่ยวกับพลังของงูนะครับ มันคือพลังแห่งโหยหาพลังมหาเสน่ห์พลังเมตตามหานิยมพลังต้องการแต่ว่าคนอิจฉาให้ร้ายจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเพราะว่าดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเสน่ห์แรง ชะตาชีวิตรับทรัพย์ลุยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัว The Fool โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยังจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมารับทรัพย์เห็นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาได้รับถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดรวยเลยรวย ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตักจะมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายเอ้ย ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลก็มาแล้วเพื่อนฝูงก็มาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาจะเข้ามาช่วยเหลือสังเกตในดวงชะตาอย่าทิ้งเพื่อนอย่าทำให้น้ำเต็มแก้วอย่ารู้สึกตัวเองเก่งเกินไปรับบุญกุศลวาสนาจากบริวารแล้วท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาในมืออุ้มไก่จับตัวนะครับตัวสิ่งที่มีอัปมงคลจะได้ออกไปนะผมดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินถือดาบต่อแต่นี้ไปเอ้ย ปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาของท่านจะลื่นเริงสังสรรค์มีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภทำรังในบ้านของท่านเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาอย่าให้อะไรบางอย่างสิ่งอัปมงคลเข้ามาทำให้ดวงชะตาของท่านถูกปิดถูกซ่อนเร้นถูกแก้ไขถูกปรับปรุงในโชคชะตาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบบุ้งตรงไปข้างหน้า ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีดปักเต็มหลังเจ็บปวดใครบางคนหักหลังเรา เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ นะครับดวงแบบนี้ก็เรียกว่าดวงแรงเจ็บเจ็บแรงปวดปวดแรงนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ